ใช่ แป๊บหนึ่ง สวยไหมลูก <laughs> เป็นไง อุ้ยได้ของเล่นด้วยอ่ะน่ารักจังเลยคืออะไรอ่ะ เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง ฮะมาสิงคโปร์แล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึก
เอ๋
เพราะเราจะไม่ได้ออก
อ๋อยังไม่ได้ออกยังอยู่ในกินข้าวก่อน ยังไม่อยู่ในโรงแรม เดี๋ยวจะไปโรงแรมนี้แล้วยังอยู่สนามบินเนาะ อื้อหือนั่งซะสบายเชียว ของเด็กด้วย ไหนดูสิ
ฝ่าย
เฟรนช์ฟรายน้ำแอปเปิ้ล
คำแรก เดี๋ยวก่อนไอติมมันต้อง อันนี้มันต้องใช้สองช้อน
โอเคเลยลูกจัดเลยลูก น่ารัก